เห็นไหมคะ ฝั่งโน้นเต็มเลย ผลไม้ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ลูกไม่ยอมออกมาเลยออกมาคนเดียว เดินผิดทาง ต้องเดินอีกฝั่งหนึ่ง ต้องเดินฝั่งนี้นะ น้ำไม่สวย น้ำไม่สวย น้ำเป็นสีน้ำตาล ทุกคน อันนี้คือต้นแพรอนนะ เดี๋ยวมีคนเดินตาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ยินไหมคะ เสียงดังไหม มันมีตัวอะไรนะ มันมีทากใช่ไหม ตัวทากใช่ไหม บ้านเราเรียกตัวทากใช่ปะ ป่า เวลาฝนตกมันจะขึ้นมาเต็มเลยทุกคน ดูสิ ทุกคนเห็นแพรอนไหม มันจะเป็นแพรอนนะ คนเดินเล่น นี่เห็นไหมคะ แพรอนเต็มเลย แต่มันยังไม่สุกนะคะ มันยังไม่สุกเลย ต้นนั้นยังเยอะเลย ดูสิ ข้างบน มีคนถ่ายรูปหนูด้วย น้ำมันไม่สวยนะทุกคน เขาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูป อันนี้คือภูมิใจมากเลยต้นเนี้ย ต้นนี้คือมันเหมือน เขาเรียกอะไร มันเหมือนแอปเปิลป่า เดี๋ยวเราให้คุณแก่ไปก่อนนะ อ๋อ ดูสิทุกคน ดูสิ มันเต็มเลยอะ ดูสิทุกคน คือมันเต็มเลย มีแต่ลูกเลยอะ เออ มีแต่ลูกเลยอะ อู้ อู้ <laughs> คือลูกเต็มเลยทุกคน มีแต่ลูกมันเลยอะ คนแก่เดินนะ ดูสิ มีแต่ลูกมันทั้งนั้นเลย นี่คือลูกมัน นี่คือแอปเปิลป่านะคะ มันยังเด็กอยู่ เนี่ย นี่ อันนี้จิ้มน้ำพริกอร่อย เห็นไหมคะ โอ้โห เยอะเลย เต็มต้นเลย ต้นนี้ดิ ถ้าลูกมาลูกจะปีนเก็บให้ แต่นี่ปีนขึ้นไปไม่ถึง <laughs> น้ำหนักเยอะเกิน ทุกคน คือมันต้นเล็กนิดเดียว บ้านเราไม่เหลือเนาะ เก็บกิน เห็ด ดูสิ มีทากกินด้วย นี่คือเห็ด เห็ดที่เขาขายตามร้านอะ ทากกินไปเยอะเลย ทุกคน <laughs> เห็นแล้ว ดูสิ เฮ้ย เอาไม่ถึง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห <laughs> คือแอปเปิลป่านะทุกคน โอ้ บ้านเรานะเหมือนมะม่วงเนาะ โอ้โห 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 <laughs> ดูสิเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนดูสิ ดูสิอ้าวมันเยอะขนาดไหนอะอู้ เยอะมากเลยแต่มันคนที่นี่เขาไม่กินกันนะคะ เพราะมันเปรี้ยว แล้วเขาบอกว่ามันยังไม่สุกแล้วมันจะทำให้ ปวดท้องอะไรประมาณเนี้ย คนไทยไม่เคยเหลือ เออคนไทยจะกิน โอ้ภูมิใจมากเลยเห็น คนก็จะมอง คุณ ทุกคนภูมิใจมากเลยอ่ะโอ้โหทุกคน คือมันโอ้โห <laughs> สะออนไม่ได้แต่งหน้าค่ะวันนี้เห็ดด้วยเห็ด เนี้ยที่เขา ที่เนี่ย ที่มีตามร้านอ่ะบางคนไทยบางคนน่ะเขาก็เก็บกินนะหนูไม่กิน เห็ดไม่มีพิษเห็นไหมทาสมันกินอ่ะ เห็ดไม่มีพิษนะคะทุกคน จะเดินไปอีกหน่อยหนึ่งลมก็แรง อยู่ฝั่งน้ำอีกฝั่งนี้นะคะ น้ำไม่สวยน้ำเพราะว่าน้ำมันไหลตลอด God eftermiddag, jag inte har sminka idag. God eftermiddag, vill bara komma ut lite, visa frukt. Ja, sommar i Sverige. Typiskt sommar i Sverige. <laughs> Eller höst. เออหน้าร้อนที่นี่เนาะลบเท่าเออ12 13องศาหน้าร้อนที่นี่เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ดูสิทุกคนหน้าร้อนที่นี่ Kommer prata thailändska svenska ทุกคนคือผักอะไรอะ หนูว่ามันกินไม่ได้หรอกบ้านเราไม่เหลือ มันผักอะไรอะทุกคน คล้ายๆผักบ้านเราเลยอะ ใช่ไหมที่เขากินกันอะ ใช่ไหมทุกคนคล้ายๆมากเลยคล้ายๆอะ แต่หนูไม่เคยกินนะและไม่อยากกินด้วย กลัวแพ้เพราะช่วงนี้แพ้เยอะมากเลย ทุกคนไอ้นั่นน่ะคือตำแยป่านะ ถ้าโดนเมื่อไหร่แล้วโอ้โห ได้เต้นเต้นแน่นอนเลย สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีทุก11คนนะคะ ทุกคนดูสิ คือ อะไรวะหน้าร้อนนะเนี่ย13 12 13ความร้อนนะ ทุกคนดูสิเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ คนเขาก็จะมอง อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก จับได้หรือเปล่า มันจะมีหนามนะทุกคน มีผึ้งด้วย อันนี้คือตำแยป่านะคะ ห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าโดนเนี่ย <laughs> ติ้วๆเลย กี่ทุ่มล่ะคะ ตอนนี้ประมาณเวลา ลืมเอานาฬิกามา บ่าย 2:47 นาทีนะคะ หนูลืมเอานาฬิกามาเพราะหนูเดินออกกำลังกายสวัสดี11คนนะคะ บ่าย 2บ่าย 2เท่าไหร่บ่าย 2:47 นาทีนะคะ อะไรก็ไม่รู้อะ สิมันจะติดเสื้อผ้าไหมก็
Man har inte en bra turnering i alla fall.
หนุ่มเดินมา
Jag la förresten en 200 på
เขาพูดภาษาที่นี่
Spanierna.
เออ
Jag kan visa bettet vad jag la på.
<laughs> ทุกคนเขาอยู่ คือน้ำแม่น้ำจะให้ดูนะแม่น้ำดูสิแม่น้ำไม่สวยเลยอะ เออเพราะฝนมันเยอะอะฝนมันตก นี่ตึคือต้น คือต้นอะไรนะที่ขนุนเนอะ มันผลไม้อีกชนิดนึงเออมันราบกระพือนมิกอยู่ เห็นไหมเห็นไหมมันอยู่เล็กๆตรงนั้นน่ะ มันคือ ผลไม้หน้าร้อน <sighs> หนูจำชื่อไม่ได้ ที่ไหนครับที่สวีเดนค่ะ สวีเดนเมืองเล็กๆที่เขาทำเครื่องบินรบอะคุณ เออเมืองเล็กๆเมืองที่เขาทำเครื่องบินรบ ไม่ได้แต่งหน้าดูไม่จืดเลย ผู้บ่าวเดินจูงหมาผู้บ่าวผู้สาว ถ้าน้ำสวยมันก็วิวสวยนะที่สวีเดนนะคะ ไปอีกฝั่ง กำลังจะเดินต่อไปนะคะ โอ้สะออนแอปเปิลเมื่อกี้ทุกคนสะออนมากเลย น้ำเมื่อคืนต้นเมื่อคืนฝนตกทุกคนฝนตกเยอะ อืม แต่ค่อยๆเดินเนาะมันเปียก ไม่ค่อยอยากออกข้างนอกเพราะมีคนตามนะมีคนตามเราไม่ค่อยอยากออก ยิ่งออกคนเดียวยิ่งน่ากลัว เออ คนตามบางทีก็บางคนตามเราไม่อยากให้รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนอยู่บ้านตรงไหนค่ะ คือเขาตาม ผักที่หนูคิดว่ามันเหมือนผักไม่ใช่ผักติ้วผักอะไรนะที่เขากินกันอะที่คนไทยเขากินกันคนเวียดนามชอบกินอะ หนูเห็นที่ร้านไทยเขามีขายนะ แต่เขาบอกว่ามันไม่เหมือนกัน <chuckles> แต่มันคล้ายๆกันนะทุกคนนะ ไม่ลงไปนะเพราะมันแฉะอะ มันแฉะอะ หนูจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรถามได้เนอะ ไม่อยากให้เห็นหน้าเท่าไหร่เพราะไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ ป่า อุ้ยดูสิแฉะฝนตกเมื่อคืน 5-6 วันแล้วปีนี้เห็ดเยอะ แบร์จะไม่ค่อยมีพวกคนที่มาเก็บผลไม้อะเขาจะไม่ค่อยมีผลไม้ปีนี้ เห็ดจะออกเยอะมากกว่า ดูสิ มีคนเดินผ่านมาจะให้ดูข้างหลังเนาะข้างหลังยังไม่มีคนเดิน คนเดินผ่านมาหนูก็จะให้ดูข้างหลัง นะ กำลังจะเดินไปจะพาไปดูผลไม้ คิดว่ามันหมดแล้วจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ลูกไม่ยอมมาด้วยลูกติดเกมกำลังเล่นเกมอยู่ เขาเป็นอันดับ 20ของประเทศนี้เขาว่าเขาเล่นเกมอะไรไม่รู้ ถ่ายไม่ได้เขาว่างั้นน่ะ เพราะว่า เขาเล่นกับ เล่นเขาบอก เขาเล่นเก่งอันดับ 20ของประเทศนี้มันก็โอเคอยู่นะสำหรับเด็ก 12-13เขาว่างั้น อืม กำลังเดินอยู่นะคะคนเดินเต็มเลย ถ่ายเยอะให้ไม่ได้นะ ทุกคนมันมีแต่ดอกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยข้างทางอะ ดูสิ เนี่ยดูสิอะไรก็ไม่รู้ <chuckles> มันจะมีแมลงตัวเล็กๆอะทุกคน เออตัวเล็กๆอะที่มันเวลาฝนตกอย่างเงี้ยมันก็จะเดินออกมาใช่ไหม เวลามาเดินอย่างเงี้ยหนูไม่กล้าใส่พวกนาฬิกาอะไรพวกเนี้ยเออ มันไม่ดี เอาฝั่งไหนล่ะ <chuckles> มันวิ่งหลบเขาหน่อย หนูจะไม่ถ่ายเขานะคะ เพราะว่ามันติดแล้วมันจะเป็นลิขสิทธิ์อะ ของบุคคลนะคะ ถ้าเราจะไม่ถ่ายเขา ถ้าเราไม่ขออนุญาตเขาก่อนนะคะ มันผิดกฎหมาย ไม่อยากช่องปลิว ทุกคนคือมันเปียกมากเลยดูสิ ฝนตก ที่คือภูเขานะคะ รองเท้าเริ่มเปียกแล้ว ภูเขาแล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงมาเนี่ย ต้นผักเสี้ยน ต้นผักเสี้ยน ต้นผักเสี้ยนสวีเดนเนาะ เดี๋ยว <laughs> ทุกคนข้างๆนี้คือจะเป็นต้นแอปเปิลหมดเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม ฝั่งนู้นอะ แอปเปิลหมดเลย มีแต่ต้นแอปเปิล อันนี้ของส่วนบุคคลนะคะ ส่วนบุคคล เข้าไปถ่ายไม่ได้ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทักทายตอนเย็นนะคะ บ่าย 2:53 นาทีนะคะ อันนี้คือต้นเชอรี่ แต่ลูกมันออก ลูกมันไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นเชอรี่นะ ลูกมันไปหมดแล้ว คือหมายถึงว่าลูกมันร่วงหมดแล้วอะ คนเก็บหรือไม่ก็คน เก็บกินนะคะ ลูกมันจะใหญ่เท่านี้ จะเดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะ ลมก็แรง มีอะไรถามได้นะคะ ทุกคนต้นนี้สวยมากเลย มันคล้าย ต้นยูคาลิปตัสคิดว่านะ <laughs> ไปนะ น้ำเยอะมากเลย ร้อน ลมก็แรง ลมก็แรงนะทุกคน เดิน ดอกไม้ที่จังหวัดหนูปลูกไม่สวยเลย เห็นไหมทุกคน ไม่สวยเลย ปีนี้เขาทำไม่สวย เห็นไหม มันไม่ค่อยสวยนะทุกคน อันดอกนี้สวยอยู่ อ่ะให้ ดอกนี้ก็สวยอยู่นะ ดอกนี้มีผึ้งด้วย <laughs> มันเป็นบางดอกสวยอยู่นะ หนูหลบหน่อยเพราะว่ามีคนเดินผ่าน ไปต่อค่ะ ทักทายตอนเย็นตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:45 นาทีแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ที่สวีเดน โอเค Ska fortsätta gå lite till. ต้นสวยนะคะต้น เห็นไหมคะ ต้นสวยเหมือนบ้านทรงไทยเลย ต้นนี้เวลาหน้าหนาวมันจะเป็นสีส้มทั้งต้นเลย สวยใบมันจะสวยสีส้มแรง กำลังเดินไปต่อทุกคน ไม่ ที่สังเกตดูข้างหลังนะคะ ไม่มีคนเดินตามนะคะ คือไม่มีคนตามนะคะ กำลังเดิน เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว อยู่นานไม่ได้ ให้ดูต้นอะไร ต้นหนึ่งนะ ถ้ามันติดเสื้อผ้านะ ถ้ามันติดเสื้อผ้านะมันเอาออกไม่ได้นะทุกคน มันจะเป็นหนามนะ แล้วมันแข็งด้วยอะ จับไม่ได้นะ มันจะติด เห็นไหมมันจะติดเสื้อผ้าแน่นอน เห็นไหม
Ja, det blir något helt
มันเหมือนลูกที่ว่าเวลาเราเดินในป่าแล้วมันติดอ่ะ แต่ทุกประเทศมันมีไม่เหมือนกัน ดูที่สุด <laughs> รกมากเลยเขาน่าจะตัดทิ้ง อันนี้คือตำแยป่ายังเลย อันนี้คือตำแยป่านะ ที่คนเขาเอาไปทำซุปทำอะไรที่นี่นะโดนไม่ได้นะ กระโดดโลดเต้นแน่นอนงานนี้ ต้นยูคาลิปตัสนะ คิดว่านะ สวัสดีทุกคนวันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้านะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายนิดนึงตายตอนเย็นนะคะ หนูแพ้ถ้าเห็นแอปเปิลไม่ได้นี่แพ้ ใจจะละลาย แพ้แอปเปิล กินที่ไรก็วิ่งทุกทีนะหน้าบวม หน้าบวม <laughs> แพ้แอปเปิ้ลนี่ไงจะพามาดูเนี่ย ทุกคน นี่ไง ไม่มีคน เข้าไปข้างใน เห็นไหมรอยเขาเข้าอ่ะ นี่ไง นี่ไง ที่เขาเก็บ อุ้ยมีคนเข้าไปเก็บอ่ะหนูไม่เก็บหนูไม่กินนะ ถ้าลูกมาลูกจะเก็บกิน เอาให้ดูนะนั่นมันเป็นลูกแบบเนี้ย ที่เขากินกัน ไอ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  <laughs> มันมีหนามนะทุกคน แล้วยอดมันน่ะ ไปกินกับน้ำพริกได้ ดูสิทางนู้นเต็มเลย คนดูสิ ตรงนี้เยอะเห็นไหมเนาะคนนู้นก็มาคนนี้ก็มา เห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
Publiken inser att
ดูสิเต็มเลยทุกคน หนูไม่ลงไปนะ หนูไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ แต่ยอดมันอ่ะเขาเอาไปกินกับน้ำพริกได้ ดูสิยอดสวยมากเลย ยอดมันอ่ะ กินกับน้ำพริก ต้มแล้วก็ลวกกินเหมือนผัก แต่มันจะหนามนิดนึงนะคะหนามถ้าโดนนี่บาดมือนะเนี่ย นี่แหละผลไม้ แล้วก็ตำแยป่า ดอกไม้ป่านะ โอเค ต้นเชอรี่เยอะมากเลยทุกคน ต้นใหญ่ต้นเชอรี่มันร่วงหมดแล้วหนูว่าจะพามาดูแต่มันร่วงหมดแล้ว ต้นใหญ่ อันลูกต้นนี้ลูกใหญ่เท่านิ้วมือ เห็นไหมแล้วก็ดอก สวยเนาะแพ้ดอกไม้อีกแล้ว ดอกไม้ แพ้ดอกไม้นะแพ้เกสรดอกไม้ อยากจะจามสิอยากจามอยู่ใกล้ไม่ได้หรอก มันจะแพ้แถวนี้คนเยอะคนเออ คนเยอะหนูจะถ่ายไม่ได้เยอะนะคะ เออหนูถ่ายไม่ได้เยอะนะ คนเดินเต็มเลย เออหลบอีกฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้คือต้นผักเสี้ยนนะ ต้นผักเสี้ยนที่มันออกดอกมาแล้วอะสวยไหมทุกคน ไปต่อค่ะ หนูก็จะพยายามเดินไปเรื่อยๆเนาะ อะไรนะ หนูเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ทุกคน มีคนมาอีกแล้ว ถ่ายไม่ได้เยอะนะ ไม่ว่ากันนะ โอเคถ่ายไม่ได้เยอะโอ้ยมันยังไม่ออกดอกนะ มันยังไม่สุกเนาะ นี่ไง อันนี้ใกล้สุดแล้วนะ มันยังไม่ออกลูก ถ้ามันออกมันจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นสีดำ สีดำกับสีแดงนะเห็นไหม เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ มันจะเป็นนะผลไม้ ผลไม้ป่านะทุกคน ไอโดนตำแย ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย อันนั้นสีดำมันยังไม่สุกดีนะดูสิข้างบน มันสุกเดี๋ยวจะพามาถ่ายทีหนึ่งนะ ดูสิ ยอดเขาอวบมากเลยทุกคน ถ้ากินกับน้ำพริกคงจะอร่อยนะดูเลยจิ้มกับน้ำพริกอ่ะ เอาไปลวกเหมือนผักบุ้งบ้านเราอ่ะ นั่นแหละ มันยังไม่สุกนะคะทุกคนหนูว่าพามาดูเนี่ยอันนี้เป็นสีดำนะเวลามันออกมาเป็นสีดำอันนี้เป็นสีแดงมันจะมี สีเนาะ หนูจะเดินกลับแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งหนูไม่ไปนะน่ากลัว จะเดินกลับบ้านแล้วทุกคน เดินไปกลับแล้ว เดินกลับบ้านออกกำลังกายด้วยนะจะเดินกลับบ้านไปแล้วค่ะทุกคน โชคดีนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าดูไม่จืดเลยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย